กลับมาพบกันอีกเช่นเคยครับกับ1ซาโปรมิวสิกนครปฐมครับวันนี้ลูกค้าจัดเซตนี้เลยที่เห็นในจอภาพท่านนั่นเองนะครับตู้ rack 1ตู้ rack นะครับพร้อมเครื่องปรุงนะครับไอช่องว่างๆที่ยังเหลืออยู่นั้นรอลูกค้ามานะครับแล้วเราค่อยใส่ไมค์ลอยให้เขาอีกทีหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้นะครับพร้อมแล้วครับทั้งปลั๊กไฟทั้งเอฟเฟกต์ Yamaha REV 500 นะครับตัวนี้ EQ นะครับ Yamaha ญี่ปุ่นแท้ Power Switching นะครับผมก็เลยจัด mix ตัวใหญ่เลยนะครับ Yamaha MG 16/6 FX ครับเพราะโจทย์ลูกค้าบอกว่าต้องการเล่น8ลายได้ด้วยนะครับนี่เลยครับชุดลำโพงแจ่มนะครับ GAM ของ1 s a p r o Music นครปฐมนะครับประกอบไปด้วยนะครับ sub bass 15 นิ้ว 1 คู่ กลาง 10 นิ้ว 1 คู่รับรองดังใสกิ้งนะครับเดี๋ยวลองฟังดูนะครับว่าเอฟเฟกต์จะหวานขนาดไหนตอนนี้ผมปิดเอฟเฟกต์ไว้อยู่เดี๋ยวขอเร่งนิดนึงครับ สวัสดีครับโอ้โหนี่คือ เยอะเยอะเบานิดนึง โอเคนะครับนี่เอฟเฟกต์ของญี่ปุ่นใส่ซิป นะครับ เป็นไงครับเสียงหวานหวาน ใสแจ๋วนะครับตัวนี้เดี๋ยวเราไปฟังกับเพลงตัวอย่างกับชุดนี้กันดูนะครับว่าใสถูกใจขนาดไหนรับรองนะครับมาที่1ซาโปรมิวสิกนครปฐมนะครับให้เราจัดชุดนะครับรับรองไม่ผิดหวัง ตอนนี้เราจะเล่นจากเครื่องเล่นซีดีนะครับเพราะผมเป็นพวกอนุรักษ์นิยมนะครับผมไม่ชอบเปิดจากมือถือนะครับเพื่อคุณภาพเสียงสูงสุดนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับ
เสียงแอร์อยู่ไหน ผมนี่ไง FC ผมมาวันนี้ ความรักมีปัญหา บอกรักสาว กลับโดนเขาด่ามา ซ้ำเรียกไอ้ผีบ้า บ้าก็บ้ารักเธอ เสียงแอร์อยู่ไหน ผมกลุ้มใจเขียนบ้า เสียงจอมคาถา ช่วยคนมาเสมอ อยากจะได้ น้ำมันไปป้ายเธอ แบบโดนแล้วถึงต้องเพอให้เธอรักผมคนเด ยว เป็นข่าวดัง ว่าเสียงอย่างเด็กน้อย น้ำมันไหลย้อย ด้วยวิชาเด็ดเดี่ยว เป่ามนต์ครั้ง เป็นความหวังทางเดียว ได้ดีแล้วไม่มีเบี้ยว จะมันเที่ยวมาเยือน เสียงแอร์ไม่เห็น ผมแต่เป็นบ้าคลั่ง เสียงแอร์โดนขัง ดังหัวใจถูกเชือน มานั่งเศร้า เป็นดังผีเฝ้าเรือน เสียงแอร์นั้นแน่กว่าเพื่อน ช่วยผมทีอยากมีลูกเมีย